วันนี้ อยู่กับรถกระราครับวันนี้อยู่กับรถกระรา ก็ บ้านเมืองเราเนาะ การจราจรก็ค่อนข้างที่จะคับคั่ง ยิ่งถ้าฝนตกด้วย การจราจรนี่ ติดแน่นอนครับพี่น้องทีนี้นิสัยคนไทย ก็จะมี หลายประเภทนะครับการใช้รถใช้ถนน นี่อย่างเลนซ้ายนี่ครับผมนี่ขับเลนซ้ายสุดครับพี่น้อง นี่คือขับเลนซ้ายสุดแล้วนะครับ ส่วนซ้ายอีกทีนี่จะเป็นไหล่ทางครับไหล่ทางนี่เพื่อ ถ้าตามกฎจราจรเนี่ย เพื่อให้รถให้ราเวลาเสียหรือเวลาฉุกเฉิน ได้เบี่ยงจอดข้างทาง แต่นิสัยคนไทยนี่เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องเนี่ย ก็ถ้ารถติดก็อาศัยลักไก่เนี่ยครับเลาะเลาะเลาะข้างทาง นี่ครับ แล้วอย่างเราเนี่ยอยู่เลนซ้ายสุด มีโอกาสที่เฉี่ยวชนบางทีเราไม่ได้ระวังเพราะว่ามันไม่ใช่ทางหลักด้านซ้าย ไหล่ทางมันไม่ใช่ทางหลักแล้วทำให้เราไม่ค่อยได้ระวังเพราะว่าเราคิดว่าเราอยู่ซ้ายสุดแล้ว เราก็จะมัวมองแต่ด้านขวา แต่ผลสุดท้ายนี่ครับ พวกที่ลักไก่มาเลนซ้ายเนี่ยครับ เราเผลอนิดเดียวมีสิทธิ์ได้ชน นี่ ผมคิดว่า วิธีดัดนิสัย ของคน ขับไหล่ทางที่ดีสุดเราขับนี่เลยครับพี่น้อง ขับเกือบค่อมเลนเลยแต่ว่าให้อยู่ในเลนเรา เอาชิดซ้ายมากที่สุดนี่ จะได้ไม่ให้พวกมันพวก ที่ ขับรถแบบ ลักไก่เนี่ย เข้าไม่ได้ เอาอย่างนี้เลยพี่น้องนี่ ตอนนี้ผมล้อซ้ายผมจะกิน แถบเส้นนี่ครับกินแถบเส้นไอ้คันหลังมานี่แซงไม่ได้ ต้องทำอย่างนี้ครับพี่น้องจริงนิสัยคนไทยเนี่ยผมไม่เข้าใจว่า คุณอบรมใบขับขี่มาแล้ว คุณผ่านการสอบใบขับขี่มาแล้ว บางคนนี่ต่อใบขับขี่มาจน ไม่รู้จะกี่รอบ แต่คือสันดานคนเราเนี่ยยัง การขับรถของคนไทยเนี่ยยังไม่ปฏิบัติกฎอย่าง จราจรอย่างจริงจังไม่เหมือนต่างประเทศเขานี่ครับ ไหล่ทางใช้หมด พอใช้หมดไหล่ทางใช้หมดแล้วก็ไปแย่งเบียดเขาด้านหน้าเพื่อที่จะเข้า เลนขวามือ ส่วนเลนขวามือก็ ต้องหลบให้พอหลบให้ก็ต้องเสียสิทธิ์แทนที่จะรถจะไหลลื่นไป ก็ต้องมาติดชะงักเพราะพวกที่ขับรถลักไก่เนี่ยครับพี่น้อง ก็ใครดูคลิปผมครับวิธีแก้ต่างเมื่อกี้ผมทำให้ดูแล้ว วิธีแก้เผ็ดพวกขับรถกินไหล่ทาง เราขับเบียดซ้ายไปเลย ให้ตัวรถเราไปกินกับ เส้นทึบ พอเราอยู่ในเส้นทึบ รถนี้เข้ามาไม่ได้แล้วนี่ครับพี่น้องอย่างนี้ครับ เราพยายามอยู่ในเส้นทึบ ตอนนี้พวกรถนี้ก็เข้ามาไม่ได้แล้ว นี่ครับ ก็แก้ไม่หายครับนิสัยคนไทย ในเรื่องการใช้รถใช้ราใช้ถนน วันนี้ก็ผมก็เลยมา ไหนๆก็ มีโอกาสก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูไปเลยนี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับการใช้รถใช้ราใช้ถนนของคนไทย ที่จริงก็เลนเขาทำไว้แล้วครับนี่3เลนก็ช่องใครช่องมันแต่ว่าช่องไหล่ทางนี่ไม่สมควรที่ คุณจะเอามาใช้เป็นเลนจราจร โดยถาวร มันเป็นเลนฉุกเฉินไว้สำหรับรถเสีย หรือมีเหตุฉุกเฉินนี่ครับ นี่ตามตูดผมมานี่พวกไหล่ทางนี่ พี่น้องหลายคันเลย นี่วิธีที่ดีสุดนี่ อย่างนี้พี่น้อง กินแถบขาวไปเลยพี่น้อง เราขับกินแถบขาวไปเลย นี่ครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับไม่รู้จะแก้ยังไงกฎหมายจราจรเราก็มี แต่ไม่รู้ก็ยังทำกันอยู่ขับรถไปไหนมาไหนกลับบ้านกี่เที่ยวก็เจอแบบนี้ประจำบางทีเรามัวแต่ระวังด้านขวาว่าเราอยู่เลนซ้ายสุดแล้ว ก็มีพวกแทรกมาด้านซ้ายบางทีเราไม่ได้ดูมีโอกาสได้เฉี่ยวชนกันโอ้พี่น้องก็ใครดูคลิปก็ไปปรับปรุงแล้วก็ เอาไปคิดนี่ครับ เลน ซ้ายสุด กับไหล่ทางไหล่ทางไม่ใช่ทางรถวิ่งไหล่ทางเป็น ลานจอดฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เกี่ยวกับ ถนนที่คุณจะเอามาเป็นทางวิ่งหลักนี่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนครับแล้วก็ใครมีรถมีรา ก็มาดูแล้วก็เอาไปปฏิบัติให้ถูกต้องซะเพราะว่าสงสารคนใช้รถใช้ราด้วยกันนี่มายานี่ครับมาอีกแล้วนี่อีกคันหนึ่งนี่ครับเขาไปเป็นแถวเป็นแนวเนี่ยนี่ครับนี่ครับคือนิสัย นี่คนที่ ความเห็นแก่ตัวของคนเนี่ยครับนี่ครับ คือพยายามที่จะหยอดไหล่ทางไปเรื่อยๆนี่ครับ นี่ครับประเทศเรา กฎหมายก็มีจราจรคุณก็เคยอบรมมาแล้วแต่ก็ยังทำกันนี่ครับ โอเคครับถ้าคลิปผมมีประโยชน์แชร์ไปเยอะๆเลยพี่น้องนี่ครับแชร์ไปเตือนสติคนใช้รถใช้ราอย่าทำอย่างนี้มันไม่มีประโยชน์ครับมันมีแต่ความเสียหายกับเพื่อนที่ใช้รถร่วมทางด้วยกัน นี่พี่น้องมาแล้วนี่นี่ครับ นี่พวกขับเบียดไหลทาง นี่ครับนี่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 มาโอ้ นี่ครับคนไทย นี่อย่างนี้แหละครับ ไหลทางนะครับพี่น้องนี่ดู ความเห็นแก่ตัวของคนไทย นี่ครับไหลทาง ขับมาแบบ ไม่ได้เกรงใจเลนด้านในด้านไรเลยครับแบบ ใช้เป็นเลนส่วนตัวไปเลยพี่น้องใช้เป็นเลนขับนี่วิธีแก้เผ็ดนี่พี่น้องขับชิดเส้นไปเลย นี่ครับ นี่ ครับ นี่ผมขับชิดเส้นเลยนี่ไอ้คันหลังนี่หมดสิทธิ์แซง นี่วิธีแก้เผ็ดที่ดีที่สุดเอาอย่างเงี้ยถ้าชนมาเราก็ถูกอ่ะ ชนมาเราก็ถูก เนี่ย ต้องแก้เผ็ดอย่างนี้พี่น้อง ต้องดัด นิสัยคนไทยมั่งนี่ครับความเห็นแก่ตัวการใช้รถใช้รา นี่ครับนี่ยังไม่จอตูดนี่เป็นแถวเลยนี่จะรอแซงซ้าย ใช้ไหลทางในการแซง นี่คนไทย เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้แซงนะพี่น้องไปดูนะ เดี๋ยวผมเปิดช่องดูนะ <laughs> คงรู้ตัว <laughs> ไม่กล้าแซงเนี่ยมันต้อง ดัดนิสัยมากครับพวกขับรถเห็นแก่ตัว เนี่ยครับ อยากให้ใช้รถในท้องถนนให้เกิดความปลอดภัยที่สุด เราไม่ได้มีรถไม่ได้เป็นเจ้าของถนน มันเป็นถนนส่วนรวม กฎหมายมีตรงไหนช่องจราจรตรงไหนช่องไหลทาง อยากใช้ให้มันถูกจุด ประสงค์ นี่ครับพี่น้อง นี่ผมต้องดัดอย่างนี้มั่งนี่เบียดเข้าขวาหมดเลยครับเมื่อกี้10 กว่าคัน <laughs> ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ